สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของนายฮ้อยพาเลาะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้กับพาพี่น้องมาหาเบิงลูกสาวคือเก่าครับ ลูกสาวก็คือน้ององุ่นครับ อ่า น้ององุ่นนี่พี่น้อง ไทยถามกันมาหลายว่ายังอยู่บ่ยังอยู่ครับพี่น้องครับ น้ององุ่นนี่เป็นลูกสาวของเจ้าวีโก้ สองล้านนะครับพี่น้องครับ แม่เป็น CY นะครับแม่เป็น CY เมื่อนี้มาเยี่ยมมาชมนะครับมาให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆด้วยพันธุกรรม สาวสวยอายุสิบสองเดือนพี่น้องครับสิบสองเดือนนะครับนี่ นี่คือน้ององุ่นครับพี่น้องครับนี่คือน้ององุ่นนะครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับพี่น้องเด้อย่นย่นครับพี่น้องย่นย่น ที่ผมเปิดราคาไปก็ยังอยู่นะครับอยากให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆนี่น้ององุ่น นะครับ สิบสองเดือนครับพี่น้องครับ โดยวัยสิบสองเดือนนะครับได้น้องแล้วครับน้องกับตัวเมียครับ น้องกับตัวเมียนะครับผุ่นแม่กำลังนอนอยู่ผุ่นครับพี่น้องครับ นี่ แข้งขาหน้าตาย่นย่นเลยครับ ย่นย่นครับย่นย่นนมบ่มีติงครับขาคอแข้งคอขา ดีเบิดครับพี่น้องครับเบิ้งท้ายครับเดี๋ยวเบิ้งท้ายลูกเบิ้งท้าย เบิ้งท้ายลูกเบิ้งท้ายยืนนิ่งๆลูกยืนนิ่งๆนี่เบิ้งท้ายเลยครับเป็นงัวที่เชื่องนะครับเบิ้งนมครับ เบิ้งหางเบิ้งตนเบิ้งโตครับนี่ เบิ้งครับนี่ เบิ้งห้าวทองเบิ้งเต้านม ใหญ่ครับพี่น้องครับพุ่นเห็นบ่ พุ่นเบิ้งเอาครับพี่น้องครับเบิ้งควบเชื่องแล้ว พุ่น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  พุ่นเบิ้งเอาพี่น้องครับเบิ้งกันชัดๆซ่าๆคอขานี่ตรงเป๊ะย่นงามทุกเม็ดเลยนะครับพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ ผมเปิดไว้ตามราคาตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับตามราคาตามเนื้อผ้า เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับเอกสารใบหลอดครบ ราคา พัฒนาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับงัวน้ององุ่นตัวนี้ นะครับยืนดีเข้าข้อดีตนโตดีเนื้อย่นย่นหนังย่นย่น นะครับเพิ่นเลยโตมาว่า เจ็ดสิบห้า ส่งได้บ่ ผมเลยบอกว่าเจ็ดสิบห้าส่งได้สองร้อยกิโลนะครับ นาคอกหลายปานไหนนาคอกโบกันตรงๆนะครับนี่ ผมขอเจ็ดสิบสองครับนาคอก เฮามีรถบริการพร้อมครับถ้าพี่น้องบ่มีรถมารับ แต่ว่าถ้าพี่น้องมีรถมารับก็มารับนาคอกได้ครับ เจ็ดสิบสองครับพี่น้องครับเจ็ดสิบสองนี่ เป็นราคานาคอกนี่คือน้ององุ่นนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งด้านหน้านะครับนี่ เบิ่งกันซาซาพี่น้องครับพุ่นเห็นบ่ ชัดๆน้องพุ่นเห็นบ่ พุ่นเบิ่งหน้าอกย่นย่นครับเบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับพุ่น พุ่นครับปุ้ย หาตัวเทียบ อายุซ้ำนี่กะ โอ้อยากหายากอยู่พี่น้อง บ่เป็นว่าเขาจะของคักดอกแต่ว่ากะ กับไปเบิ่งมาหลายหรอกพี่น้องครับมันก็บ่คือ บ่คือน้ององุ่นปานใดนะครับนี่ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยเปิดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ของนายฮ้อยพาเลาะนี่เอาไป พัฒนาน้ำกันพี่น้องครับเอาไปพัฒนาน้ำกันพูด พูดล่ะ โอ้ย อยากให้พี่น้องว่าเบิ่งโตกิ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แม่เราครับนี่แม่เรา แม่เรา CY นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับร้อยห้า สิบแปดครับความสูง นี่ครับ นี่ครับ น้องได้ตัวเมียครับนั่นน้องสาว น้องสาวได้ตัวเมียครับได้ตัวเมีย นี่ น้ององุ่นเป็นลูกตัวแรกครับเป็นลูกตัวแรกนะครับนี่ เอา ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ เบอร์ผมนี่แหละนะครับทักเข้ามาเลยต่อรองราคากันได้เลย ศูนย์หกสี่หกแปดศูนย์เจ็ดสี่สามหนึ่ง ศูนย์หกสี่หกแปดศูนย์ เจ็ดสี่สามหนึ่งขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทั่วประเทศ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาขอให้สุขให้มันให้ร่ำให้รวยอ่าให้ถูกหวยรวยเบอร์อ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ